วันนี้แดดดีดีจ้ะ ดูแตง แตงล้าน ลูกใหญ่ๆ พอเก็บแล้ว มีอยู่ เหลืออยู่ต้นเดียวแต่ว่าออกลูกมา โอ้ย ลูกนั่นใหญ่ มันสุกอยู่ โอ้ย มองไม่เห็น โอ้ ก็ยังไม่แก่ดอก ลูกนี้ยังไม่แก่ ลูกนี้เป็นโคตรๆจ้ำนี่ลูกนี้ จะเก็บวันนี้ก็ได้ หรือจะเอาไว้อีกจักวันก็ดี เอาไว้อีกจักวันมันก็จะใหญ่กว่านี้หลายอยู่ แล้วก็พริกโพน พริกโพนเม็ด ตะมุตะมิดีแท้ พริกโพนมัน เอ่อ พี่ พี่หมวยให้มา ให้เม็ดมา ก็มาปลูก มัน มัน มันมีหลายพันธุ์ผสมกันจ้ะ พันเม็ดอ้วนๆ พันเม็ดจ่อยๆ พันเม็ดอ้วนๆ เหมือนเจ้าของก็มี อันนี้ก็จะเป็นสีออกขาวๆล้วนๆ หลายรูปแบบ <laughs> ปลูกดูสนุกสนุกดีจ้ะ มันก็มีความสุขดีเวลาเห็นผลผลิต อันนี้ก็จะไก่แดงแล้วเด้ เป็นสีส้มแล้วเด้อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มี มีแบบว่ามีปีกออกมาด้วย หลายลูกอยู่ หลายลูกอยู่ น่าจะเป็นที่สายพันธุ์มัน มันจะมีปีก พริก เอ่อ เห็นแกบอกว่าพริกโพน เขาให้เม็ดมา แล้วเขาบอกว่าเป็นพริกโพน แกก็เรียกพริกโพนตามเจ้าของเขาอะ เม็ดเริ่มแล้วจ้ะ เริ่มเป็นสีส้มๆแล้ว ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ช่วงนี้ก็บางวันก็หนาว บางวันก็ร้อนร้อน อย่างตอนนี้ก็ร้อน เปิดหน้าต่างก่อนเด้อ เปิดประตูก่อน ไอ้มะเขือเทศต้นนี้ดกดกจ้ะ อันนี้คือเก็บไปเกินครึ่งแล้ว อีตอนดกดกก็ลืมถ่ายคลิป <laughs> ว่าจะถ่ายอยู่แต่ก็อืม ไม่มีใครถ่ายให้ก็เลย ก็เลยไม่ถ่าย วันนั้นมากับพี่อ้วน <laughs> มากับพี่อ้วนว่าจะพี่อ้วนถ่ายให้พี่อ้วนก็ไปรดน้ำผักอย่างอื่น เออมัน มันเป็นอะไรไม่รู้จ้ะ ลูกมันแตก ลูกมันแตกมันไอ้นี่ เออคนสวีเดนเขาก็ว่าเป็นเพราะรดน้ำ เป็นเพราะน้ำไม่สม่ำเสมอ โอ้ยขึ้นราด้วย เราปล่อยให้มันแตกหลายวัน ลงรอยแตกเป็นขึ้นราจ้อย จะกล้ากินไหมล่ะทีนี้ เสียดายจัง หวานด้วยนะ แล้วเป็นลูกดกมาก เรามาเก็บไปแบบว่า <laughs> มันเป็นถุงใหญ่ๆเลยจ้ะ ต้นเดียว ต้นเดียวแต่มันก็แตกกิ่งก้านสาขาดี ถ้ามันอยู่ในที่ร้อนๆอ่ะ มันก็จะงามแบบนี้แหละ มันก็จะแตกกิ่งแตกแขนงออกมาอยู่เรื่อยๆ ต้องคอยเด็ดทิ้งจ้ะ อันนั้นก็คือแขนงที่เราเด็ดทิ้งไปแล้ว เก็บเก็บเก็บ เสียดายนะมันแตก แล้วแตกไม่พอขึ้นลา เดี๋ยวเอามีดเฉือนออกเอา แล้วก็กิน <laughs> แต่ก่อนก็ไม่ได้ชอบผลไม้หรอกจ้ะ แต่พอมีเองแล้วก็พยายามกินสักหน่อยเหอะ ฝรั่งเขาพากินเล่นๆกันน่ะ เขายิบใส่ปากกันเฉยๆเลย แล้วก็เลยลองดูมั่ง เออมันก็อร่อยดี มีประโยชน์ด้วย ไปเก็บกันไกลๆต้นดีกว่า มันก็จะลำบากตอนกินอยู่ด้วยเนี่ย ต้องคอยดู <laughs> ต้องคอยดูว่าลูกไหน ลูกไหนขึ้นแล้ว เสียดายแท้ พี่คนนึงเขาบอกว่าเขาน่ะปลูกไว้เยอะๆ แล้วเขาก็เอาเข้าแช่ช่องฟิตไว้เลย ไว้กินตอนยามหน้าหนาวน่ะ ยามหน้าหนาวจะเอามาใส่ต้มใส่แกง ก็เอาออกมาทั้งแข็งๆ แล้วก็โยนใส่เลย เรานึกภาพไม่ออกเลย <laughs> เรานึกภาพไม่ออกเลยว่ามันแช่แข็งแล้วมันจะนิ่มยังไง ก็เราก็ไม่ได้ทำกับข้าวที่ใช้ มะเขือเทศบ่อยสักเท่าไหร่ดอกจ้ะ แตกหมด ยังไม่ทันแก่ดีก็แตก เขาบอกว่า คนสวีเดนอ่ะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำไม่สม่ำเสมอ รดน้ำไม่สม่ำเสมอ บางวันก็แห้ง บางวันก็เปียกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยพยายามรดน้ำให้ได้ ให้ถึงถึง ให้มันเปียกทุกวัน มันจะได้ไม่เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวเปียก แต่ก็ปรากฏว่ามันก็นี่ เราก็เลยเดาว่าเป็นเพราะเราใส่ปุ๋ยหรือเปล่า ใส่ปุ๋ยเรามันเหมือนเป็นการเร่ง โอ้ ลูกนี่แบบไม่น่าเอาไปด้วย เดี๋ยวไปพาเพื่อนเน่า มือติด มือติดอะไรมา ไม่รู้ ติด <laughs> เชื้อรามาจากไหนไม่รู้ อ่า ต้องเก็บให้หมดจ้ะ ช่วงนี้ก็จะห่างๆ ห่างๆจาก YouTube จักหน่อยนึง ไป หัดเล่นอย่างอื่นอยู่ <laughs> ไปหัดเล่นอย่างอื่นอยู่ อ่า ก็ไม่ค่อยมีเวลา จะมีเวลาก็ต่อเมื่อ ไปทำงานกะกลางคืน ถ้าวันไหนคนแก่นอนหลับดีๆ คุณยายข้างสวนเรียกไป บอกว่าฉันถอดสายยางไม่เป็น มันมีสายยางที่ตรงต่อกันมันเราซื้อจุกมาใส่ต่างหาก มันต้องมีเทคนิคหน่อยนึง ก็ไม่ได้ยากหรอกจ้ะแต่แกไม่เคยใช่ มันจะเน่า เราเอาไปเราก็ต้องไปวางใส่ถาด ใส่ถาดที่ อากาศถ่ายเท มันจะได้ไม่เน่าต่อ เราต้องเอาไว้ในที่เย็นอีก เน่า อืม ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าปล่อยไว้นานเลย วันไหนมาบางทีก็ลืมเอาถุงมาใส่ ก็ไม่เก็บ อ่า ก็พัดวันประกันพรุ่งจ้ะว่า เออเดี๋ยววันหลัง วันหลังค่อยเอาถุงมาด้วย ค่อยมาเก็บว่าเดี๋ยว แล้วแล้วก็ลืม <laughs> แล้วแล้วก็ลืมไป แหม เด็ดง่ายง่าย ใจคอเขาว่าจะร่วงอยู่แล้ว แตกทุกลูกเลยจริงๆได้ไม่เหลือสักลูกเดียวไปทำอะไรดีนะทำน้ำพริกหมูพัด ทำน้ำพริกอ่องเนาะ ทำน้ำพริกอ่องใส่มะเขือเทศจะได้จะได้ใช้มะเขือเทศไป จะได้ใช้มะเขือเทศเยอะๆเสียดาย มีอีกต้นหนึ่งอยู่ลูกพันธุ์สีเหลือง แต่รู้สึกว่าไม่อร่อยก็เลยไม่เคยเก็บกินสักที แตกจะแตกอะไรขนาดนั้น บานเพอเวอร์เลย ดอกจำปา ไปบานพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขา เลยมองบ่เห็น <laughs> เอาหรือไม่เอา สรุปก็คือแตกทุกลูก <laughs> เอาแหละเดี๋ยวไปเลือกที่บ้านเอาไปนั่งเลือกอากาศเย็นๆ ที่บ้าน ลูกลูกก็ทรงสวยอยู่จ้ะ รสชาติดีหวาน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไปดูของคนอื่นดีไหม ไปดูของคนอื่นด้วยไหมไปไป ของคนอื่น ของคนอื่นเขาปลูกข้างนอกเขาก็ได้กินเฉยเลย ซุกเฉยไม่ได้โดนแดดด้วยฝั่งนี้ มี อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เชอรี่เป็นพวงพวง เป็นช่วงพวงพันธุ์เชอรี่ของเราของเราเคยปลูก อันนี้เป็นสีออกส้มๆจ้ะ อือหืออันนี้ลูกบักใหญ่ ลูกเบิ่มเริ่มเลย นี่ ไม่รักของเขาหรอกไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ผลไม้ <laughs> ถ้าผลไม้อาจจะยิบใส่ปาก นี่สุกแล้ว ชิมสักลูกก่อนนะว่าหวานไหม ดูดูแต่ละพวง ลูกแน่นๆเป็นตะหวาน อันนี้คือสวนของ เพื่อนข้างๆสวนจ้ะเขาปลูกข้างนอกก็ไม่ได้ปลูกในโรงเรือน เหมือนเขารู้แล้วแหละว่าพันธุ์ไหน พันธุ์ไหน อยู่ข้างนอกแล้วสุกได้แล้วปีนี้ร้อนดีด้วย ก็เลยได้ผลผลิต มาแล้ว <laughs> มาแล้วเจ้าของสวนมาแล้ว เอ่อประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า